สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เมื่อวานนะเคสอะเลิกดึกมากเพื่อนๆก็เลยอะทำไม่ไหวแหละ เพราะว่าถ้าเกิดทำแม่หมอว่าไม่น่า มันน่าจะได้สักประมาณตีสี่ตีห้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยอ่ะมาเป็นวันนี้เลยค่ะ ทีนี้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะคะ ขอให้ออกมาใช่แล้วก็ออกมาตรงนะ ใครอยากดูดวงกับแม่หมอ add Line ไอ ดี Donmonsakod ค่ะ ถ้าเกิดว่า add Line ไอ ดี ไม่ได้บางประเทศ add จาก Line ไอ ดี ไม่ได้นะ ก็ทักมาที่เพจก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอส่ง คิว อาร์ Code ให้นะ ค่ะ มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ราชาถือไม้เท้าคนคนหนึ่งที่ชีวิตตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วในเรื่องของการดำเนินชีวิตการทำงานการทำมาหากินนะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่ามีลูกน้องมีบริวารที่เขาจะต้องดูแล คนที่คุณนึกถึงคนนี้เป็นคนที่ เวลานี้มันเหมือนกับว่า ตัวของเขาแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แต่มันกลายเป็น แทนที่เขาจะมีความสุขกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนรอบข้างที่เขาดูแลใช่ป่ะ แต่เขาค่อนข้างจะปลีกตัวออกจากอ่าคนรอบข้างเหล่านั้นน่ะที่เขาดูแล มันเป็นทิศทางเหมือนกับว่า ตัวของเขาเองนั้น เหมือนพอมันสำเร็จในเรื่องนี้แล้ว ในหัวเขามันมีการครุ่นคิดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวลองดูไพ่ขยายไปเรื่อยๆนะคะ คิดถึงอะไรที่มันเคยได้มีการตัดสินไปแล้วในอดีตที่ผ่านมานะ ไม่ว่าการตัดสินอะไรในเรื่องนั้นที่เขานึกถึง จะตัดสินมาในทิศทางดีหรือไม่ดี แต่มันเป็นทิศทางว่าเขากำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตบางเรื่องที่มันเหมือนกับว่ามันได้มีการให้คุณให้โทษกันไปแล้ว ได้มีการตัดสินกันไปแล้ว ตัดสินในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับใครคนหนึ่งก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆว่าคืออะไรนะคะ โอ้ การตัดสินใจที่มันมีการตัดสินกันไปแล้วในอดีตนะ เขาคิดถึงใครบางคนที่อาจจะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าในอดีตเคยพูดในทิศทางว่าอยากจะแชร์ชีวิตร่วมกัน อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ว่า สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันอาจจะมีเหตุผลบางเหตุผล หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ทลายลงไป กรณีที่เคยเป็นคู่เป็นครอบครัวกันมาก่อนก็คือครอบครัวพังนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะที่ ยังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัว ก็เป็นทิศทางว่า เอ่อ สิ่งที่พวกคุณวางแผนกันไว้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดอะคือถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณอะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับเขาแล้ว มีลูกกับเขา เขาคิดถึงครอบครัว อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม อยากกลับมาสานต่อ ให้มันมี เขาเรียกว่าอะไร ให้ภาพลักษณ์ของครอบครัวค่ะ ให้ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดพวกคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่แค่อยู่ในขณะที่ อาจจะเคยวางแผนร่วมกันแล้ว ฝันนั้นพังทลาย มันก็เป็นทิศทางว่าคนคนนี้ แม้ว่าเขาตอนนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอาชีพ อะไรต่างๆแล้ว แต่เขาอยากจะหวนกลับมาทิศทางในอดีต อยากกลับมาสานสัมพันธ์ อยากกลับมาเอ่อเดินหน้าต่อให้สิ่งที่พูดเหล่านั้นเป็นจริง ให้การตัดสินที่อาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดหรือตัดสินใจเร็วไปในทิศทางใดพวกนี้เอ่อให้กลับมาเป็นทิศทางที่ เหมือนที่เคยคุย คุยกันเอาไว้ประมาณนี้นะคะ The Moon เขาคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่ง ที่ดีกับชีวิตของเขามากๆ เมื่อก่อนอาจจะเคยอยู่เคียงข้างกัน อะไรแบบนี้ หรือเขาอาจจะคิดถึงคนที่เคยมีบุคลิกภาพอ่อนหวานอ่อนไหว แล้วก็เคยทำอะไรเพื่อเขามาตลอดก็ได้ แต่ปัจจุบันมันเป็นทิศทางคนที่ห่างกันไปนานแล้ว ถ้าหมายถึงตัวคุณก็จะเป็นทิศทางของคนที่ มีความ อ่อนหวาน คนที่มีความ อ่าโอนอ่อนผ่อนตามเขา แต่ว่าในเวลาเนี้ย คุณเองคุณก็ไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาอีกแล้วนั่นเองนะคะ นะ ความเจ็บปวดต่างๆ ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณน่ะ มันลงที่เขาหมดเลยนะ มันเหมือนกับว่าพวกคุณทั้งสองคนแน่นอนค่ะ มันเป็นทิศทางของคนที่รักกันมากขนาดนี้ แต่ว่ามัน มันพังทลายไป มันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ อ่า การตัดสินใจของเขาอ่ะ คนคนนี้ยังนึกถึงเรื่องราวเดิมๆอยู่ ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้จากสิ่งที่เขาเคยมีประเด็น แล้วก็มีปัญหากันนะกับคุณนั่นแหละ บางทีอาจจะถึงขั้นซึมเศร้า ถ้าเขาอยู่คนเดียวเพียงลำพัง อิมเมจภายนอกของเขามันอาจจะดูเหมือนกับว่าทิศทางคนประสบความสำเร็จในชีวิตทิศทางของคนเป็นผู้นำ แต่ว่าในหัวใจของเขาลึกๆเขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าการที่เขาสำเร็จเนี้ยมันมันว่างเปล่า มันเจ็บปวด เพราะว่ามันไม่ได้มีคนที่มีค่ามีความหมาย เช่นมีครอบครัวเขายังอยู่ที่เดิม หรือมีคนอันเป็นที่รักยังอยู่ในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะมันเป็นทิศทางของการที่ยืนตระหง่านเพียงคนเดียว เพียงลำพัง แต่ว่ามันไม่มีใครข้างกายเขาอีกแล้วที่เป็นคนที่ เข้าใจเขาที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ อ๋อ เรื่องรักสามเศร้านี่เองนะ มีหน้าล่ะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ กระลิ่มกระเหลี่ยในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะไปจับโป๊ะแตกได้กับการกระทำของเขา หรือว่าคุณอาจจะให้อภัยเขากรณีที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ให้อภัยเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนคุณรู้สึกว่ามันเกินทน วันหนึ่ง แยกห่างกันไปอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้กลับรู้สึกคิดถึงครอบครัว กับคิดถึงคนอันเป็นที่รักมากๆนั่นเองนะ คือมันไม่เหมือนใคร คืออย่างนี้นะ คุณไม่เหมือนใครในชีวิตของเขาที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะเออ ส่วนกรณีทิศทางที่พวกคุณเป็นครอบครัวกันแล้ว มันก็เป็นทิศทางว่าเริ่มตระหนักรู้ว่า ทำครอบครัวบ้านแตกสลายขาดเพราะการกระทำของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอ่าห้าถ้วยอันเนี้ยอาจจะเป็นในทิศทางที่เหมือนกับว่า คนที่ทำให้ความรักครั้งนี้พังระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักครั้งเก่าก็ได้ เพราะว่าในขณะที่คุณเริ่มต้นกับเขา บางคนอาจจะเริ่มต้นถึงขั้นสร้างครอบครัวกันแล้วมีลูกกันแล้ว แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีอีกาเก่าๆงาบของ งาบคนของเราไปอะไรแบบเนี้ย มันเป็นทิศทางของคนที่แพ้ทางคนที่เคยผูกพันในอดีตอะค่ะ เขาแพ้ทางอดีตแฟนเก่าก็ว่าได้ ในลักษณะอย่างนั้นมันเลยทำให้เหมือนกับว่า ตรงนี้ก็สำคัญ แต่ไอ้ตรงนั้นก็คือเคยเป็นหัวใจอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่า คุณรับไม่ได้ตรงจุดนี้ แล้วตัวเขาเอง เขาก็เป็นคนที่เหมือนกับ เหมือนกับโลเลอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนรักพี่เสียดายน้องหรือเดินหน้าแล้วหวนกลับไปอีกอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่กับถ้วยที่มันใช้งานได้ตั้งตงานดีๆ แต่หวนกลับไปหาอะไรที่มันผุๆพังๆอีกในลักษณะอย่างนั้นน่ะ พอมันเป็นแบบนี้หลายๆครั้งเข้าคุณก็ไม่ทน ไม่มีใครทนได้หรอกเนาะ ฉะนั้นตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คนคนนี้คิดคือ เขาว่าอุตส่าห์สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้และการงานการเงินอาชีพ มันก็เลยเป็นทิศทางว่าพอเขามั่นคงเขาอยากจะเอาความมั่นคงเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตกับคุณไงหรือกลับมาเริ่มต้นกับคุณ หรือกรณีที่ถ้าเกิดว่าพวกคุณแต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วก็เป็นทิศทางว่าเขาอยากเอาความสำเร็จของเขาอันเนี้ยกลับมาสู่ทิศทางของครอบครัวให้เป็นพ่อแม่ลูกได้กันอีกครั้งอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณแหละว่า คุณจะ จัดการยังไงกับเขานะ ตัวเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่เทพคตินิดนึงนะคะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ มหิงสาศูนย์ทิศทางของคนที่ไม่รอบคอบคนที่ทำอะไรที่อาจจะทำอะไรลับหลังคุณในช่วงแรกๆที่คุณตามจับไม่ได้ไล่ไม่ทันจนคุณไปตามจับได้ที่หลังคุณเลยทนไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นความที่ตัวเขาเองแหละที่ละหลวมกับตัวเองจนเกินไปเลยทำให้ เลยทำให้เหมือนกับว่า ตัวของเขาต้องผิดพลาดแล้วก็ต้องแยกจากกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครรับได้หรอกเนาะอืม แล้วไงต่อ แม้ว่าจะห่างกันไปคนคนนี้ยังมีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงคุณอยู่ได้นะหรือความหมายนั้นจริงๆแล้วเนี่ยพระเกศที่ลงมาอาจจะหมายถึง วาสนาของคุณทั้งสองคนนะยังไม่ขาดแต่ judgment มันเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับว่า สิ่งต่างๆที่เขาอาจจะเคยตัดสินใจคุณผิดผิดพลาดพลาดหรือว่าอาจจะมองคุณผิดหรือว่าเพราะตัวเขาเองที่หลงผิด ตอนนี้มันเหมือนกับ เป็นคนที่ตื่นรู้คนหนึ่งอะไรแบบนี้ เป็นคนที่เหมือนกับกลับมาคิดได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่า อยากจะกลับมาแก้ไขมากกว่าในสิ่งที่เขาได้เคยตัดสินใจอะไรผิดอะไรพลาดนะ เขาก็ยังไม่ได้ลืมคุณ พระแม่ลักษมีลงเป็นทิศทางของการที่บอกว่าเป็นรักแท้ เขากำลังจะบอกว่าคนที่เขารักอ่ะ จริงๆนะมันคือคุณ จริงๆนะคือครอบครัว จริงๆนะคือตัวเขาตัวคุณและลูกของเขาอะไรแบบนี้กับลูกของคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางว่า ถ้าเขาเคยเป็นคนที่ติดประเด็นในเรื่องของความผูกพันกับคนเก่าที่มันพัง ตอนนี้มันเหมือนกับเขาก็เคลียร์กับตรงจุดนั้นได้ ถึงได้อยากวนกลับมา และตัวของเขาเองก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าอยากจะหันหวนกลับมา เอาสิ่งดีๆที่เขาได้ที่เขามีกลับมาแชร์ในทิศทางครอบครัวอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นในฝั่งของพวกคุณทั้งสองก็มองว่ามันเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันนะ แต่ว่ามันมีอุปสรรคตัดตัดขวางอะไรแบบนี้นะคะ ที่ผ่านมามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดที่พลาดของเขาเองนะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือการที่เขาตัดสินใจผิดพลาดนั้น บางทีอาจจะมีใครไปยั่วยุปลุกปั่นก็ได้ที่ทำให้เขาอะมองคุณผิดไปแล้วก็เอ่อตัดสินคุณไปในทิศทางที่ที่ไม่ไม่แฟร์กับคุณอะอืมตอนนี้อยากจะกลับมาปลดล็อกตัวเองนะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเหมือนกับว่าให้หลุดพ้นจากปมนี้ในใจของเขา เพราะเขาสำเร็จแต่เหมือนกับตัวเขาโดดเดี่ยวเพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากปลดล็อกตรงปมนี้ค่ะ คืออยากกลับมาแก้ไขจริงๆในสิ่งที่ที่เขาอาจจะผิดพลาดไปจริงๆนะ แล้วเขาก็จะไม่ย่อท้อกับอุปสรรคครั้งนี้ด้วย ไม่ว่าคุณน่ะจะมีทีท่ากับเขายังไงก็ตามนะคะ เพราะเทพพระอังคารเป็นเทพนักรบ เขาพร้อมที่จะต่อสู้ทุกอย่างเพื่อเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้อยู่แล้ว ก็เช็คเช่นกับความสัมพันธ์นี้ที่เดี๋ยวเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนคุณเองเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสง่างามในพื้นที่ของตัวเองนะ คือมันเป็นทิศทางของคนที่มีความสุขกับสิ่งรอบข้าง แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาแล้ว หรือเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาแล้ว เวลานี้ก็คือคุณชิลแล้วอะค่ะ คือคุณสามารถอยู่ได้ในอ่าในพื้นที่ของตัวเองอย่างมีความสุขเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่มีเขาอีกแล้วอะไรแบบนี้นะ คือหรือจะบอกได้ว่าความเจ็บปวดในอดีตนั้นไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกแล้วก็เป็นได้ค่ะนะ อืม แล้วการเงินการทองของคุณก็ดีด้วยนะ ไพ่พระกุเวนขึ้นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะของทิศทางว่าพอคุณหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมารักลูก หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง อ่า การเงินการทองก็เริ่มมีอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นทิศทางของคนที่ ดูแล้วมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะไม่ได้แบบร่ำรวยอู้ฟู่แต่ก็เรียกได้ว่าสามารถอยู่ดูแลชีวิตได้ได้ด้วยดี หรือดูแลครอบครัวที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยดี แม้ว่าไม่มีเขาคนนี้อยู่ในชีวิตก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พวกคุณแยกห่างกันนะ ส่วนเขาพ่อพระศิวะเกิดขึ้นในฝั่งของเขา มันเกิดการเรียนรู้ เกิดการตื่นรู้ เกิดการเข้าใจอะไรที่มันย้อนหลัง เพราะฉะนั้นน่ะ พ่อพระศิวะที่เกิดขึ้นนี้มันหมายถึงว่านิสัยแย่ๆ หรืออะไรบางอย่างที่ ที่เขาอาจจะทำไม่ได้บอกคุณทำลับหลังที่คุณต้องไปจับได้ นิสัยเหล่านั้นมันถูกเผาไหม้อะมันถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอ่ะ แล้วมันยุติเด็ดขาด เพราะฉะนั้นพอมันยุติเด็ดขาด มันก็เลยเป็นทิศทางว่าเกิดการที่อยากจะกลับมา อืม ยังครอบครัวของเขาหรือว่าคนที่เคยรักกันมากๆ แล้วก็วางในทิศทางอนาคตร่วมกัน แต่ว่ามันยังเดินไปไม่ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะกลับมาแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะ อยู่ที่ว่าคุณใช้โอกาสเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ ออราเคิลนิดหนึ่งว่าไพ่ออราเคิลจะสรุปว่ายังไงนะคะ คนเก่าในอดีตอยากกลับมาแก้ไขในจุดที่บกพร่องนะคะ ความสม่ำเสมอเท่านั้นที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ รวมถึงชนะใจคุณด้วย ซึ่งคนคนนี้จะ take action แล้วก็จะทำนะคะ เขายังไม่เคยลืมคุณเลยนะ ตลอดเวลาที่ห่างกันไปนะคะ ถืออีโก้ถืออะไรก็ตาม หรืออะไรก็ตาม เขาไม่เคยลืมคุณได้เลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันเหมือนกับว่า เขาตัดสินใจแล้วอะว่าจะวกกลับมา ยังคิดถึงลูก ยังคิดถึงสามี ยังคิดถึงครอบครัว ยังคิดถึงคนที่เคยวาดฝันเอาไว้ ว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบนี้ จะมีการเดินทางกลับมาขอโอกาสในเรื่องของการแก้ไขตัวเองนะคะ เขาก็ค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็กังวลเหมือนกันนะ ในทิศทางที่มันห่างกันไปแล้วกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าคนคนนี้ต่อให้ประสบความสำเร็จได้ยังไง แต่เขารู้สึกว่าเหมือนไปไม่สุดค่ะ เพราะเขายังติดค้างในเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วคุณเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่ชีวิตเขา ตั้งใจไว้ ซึ่งนั่นก็คือการที่กลับมาอยู่ในชีวิตเหมือนกัน การที่กลับมาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือเริ่มต้นเดินเส้นทางไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาปรารถนาในตัวคุณแหละ อืม รอเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่า อ่า ด้วยหน้าไพ่บอกว่าให้คุณทั้งสองคนเรียนรู้ที่จะอลองเปิดใจลองเรียนรู้กันใหม่ไหมอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าสำหรับไพ่เล่าเรื่องวันนี้มันเป็นทิศทางทั้งคนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้ หรือยังไม่ได้เป็นครอบครัวแต่วางเส้นทางที่จะอ่าเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้เขาบอกว่าให้คุณลองเปิดใจดูนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เพราะพ่อพระศิวะขึ้นในฝั่งของเขา แต่เพื่อนจะให้โอกาสเขาไหมอยู่ที่เพื่อนๆด้วยค่ะ อยู่ที่ความรุนแรงของแต่ละเคสด้วยว่ามีอะไรที่มันกินใจกันมากขนาดไหนก็จะประมาณนี้นะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะคะ ดูเป็นความบันเทิงก็พอนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ